สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งครับ อันนี้คลิปสั้นๆนะครับจักรกฤษ ก็ ขายเป็นหมอยาสมุนไพร อย่ากลัวคนซื้อเขาได้ดีนะครับ <laughs> คติเล็กๆ พอดีมีลูกค้าซื้อไปนะครับ สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม บอกว่าไม่ถูกใจนะครับ ก็เลยว่าจะส่งหัวสดไปให้นะครับนี่ หัวสดไปให้ลองก็ให้ทำตามคลิปใน YouTube ที่ผมลงไว้นะครับ ผมบอกว่าถ้าใช้หัวสดดูทุ่งหัวนี้แล้ว ยังเฉยผิวไม่ตอบสนองไม่เกิดอะไรขึ้น ท่านไม่ต้องไปซื้อยี่ห้อไหนอีกแล้วนะครับ เสียเงินทิ้งเฉยๆ <laughs> เพราะว่าดูทุ่งมันก็เป็นแบบนี้ครับนี่ หัวไม่ใหญ่ครับนี่ส่งไปให้นะครับ แถมไปให้ ส่งตามไปให้นะครับ ได้ทดลองใช้ ถ้าใช้หัวนี้แล้วยังเฉยนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออีกแล้วนะครับ ให้ไปหาสูตรอื่น นะครับ ส่งไปให้ลองนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง จับไหนครับ สูตรของจักรกฤษก็ ยังไงล่ะ บางคนก็ใช้ไม่ได้ผลก็มีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะได้ผลทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะว่าจักรกฤษ คุยโม้เกินไป เป็นแบบนี้ครับ อ่า พอได้ลองนะครับ พอได้ใช้จะได้หายสงสัยนะครับ ซีลไปหน่อยกันลานะครับ ช่วงนี้อากาศชื้น มีความตั้งใจมากนะครับ นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ